ก็กลับมาหันหน้ามาฝันสองเทียสอง
หนึ่งเก้าคือเก่า ฟัน
สองเทียเลื่อนมาเด้อ
สองเทียเรียงกัน
เลี้ยงขึ้นมาเด้อ
โอ้บ่แม่นเพิ่นสิให้เลขเจ้าบ่ซั่น
ยังว่ามันบ่บอกเลยตัวใดว่ามันมาสองขึ้นหน่อย
อืมตี
มันเลยมันยางผ่านผ่านหน้าสองเทีย
อืม
สองขึ้นเลี้ยงกันเลย
อืม
Three, two, one.
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของน้าตุ๋ยนะครับผมครับได้ยินข่าวมาว่านะครับคือ น้องสาวที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับกลับมาบอกเลขสองคืนซ้อนนะฮะ ครับผมถ้ามาบอกเนี่ยจะเข้าเป็นประจำเลยนะครับผมสำหรับแนวทางของน้าตุ๋ยนะครับผมแนวทางจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางจะเป็นแบบไหนความฝัน จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันนะครับแต่ที่รู้ๆอ่ะ อ่าน้าตุ๋ยเนี่ยฝันแม่นนะครับ เอฟ ซี ครับผม ห้าสองนี่ก็แม่นเจ็ดสามนี่ก็แม่นนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันครับ
ค่ะน้าตุ๋ย
ครับสวัสดีครับ
บ่เห็นโดนไปไสมาค่ะ
อืม
เมื่อวานไปหาที่บ้านแล้วไม่เจอ
โอ้ไปหาตัดไม้ตัดไหนเผาถ่านด้วย
เผาถ่านขาย
เผาถ่านขาย
เฮ้ยบ่เห็นจักเทีย
เดี๋ยวเห็นหน้ากัน
เอาไม่ได้ขับรถดำนะครับวันนี้
บ่บ่มีงาน
โอ
อ๋อช่วงนี้บ่มีงานต้กงานเลยเลยเผาถ่าน
ตกงานในเผาถ่าน
ครับ งวดก่อนผีก็ขึ้นมาขย่มรถเลยนะ
อืม
โอ้อันออกรถอันอิหยังรถดำบ่ค่ะ
ที่ห้าสองนะ
ห้าห้าสองศูนย์
โอ้เป็นจังไดค่ะพี่ขยมรถ
อืม
ก็มา ยมรถสองเทียสามเทีย
ฝันบ่ค่ะหรืออีหลี
บ่แล้วท่านได้รับซ้ำ
เอาไปนอนเฝ้ารถบ่ค่ะ
เขารถไปโก้เขา
อืม
เขายมใจ
<laughs> ว่าเป็นตาย้านแท้
เออ
เป็นจังไดคือว่าขยมเอา
เอาลูกน้องมันตั้ง
โอ้คนที่ตายไปแล้วนะบ่
เออมันตายบางทีนั่นเขาสอบมันตาย
โอ้ เพิ่นได้หยอก
อืม
มันได้หยอกบอกเลข อยู่กับไพ่นั่นล่ะ อยู่ข้างทางเห็นบ่บัว
อืม
โอ
กับไพ่ใหญ่ ทาง้โค้งนะมีป้ายเขาสอนนั่นล่ะ
อืม อ
อืม
หันหืน้ารถเสียบมาหันมันนั่น
ม
อืมขยมใส่เลย
เออ เอารถกูไปหยัง สั่นก็เลย มันคือยัง สั่นยังที่ลมกูมีว่าสั่น
อืมสั่นดื้อๆเลยบ่สั่น
อืม
เออยมรถเท่านี่แม่
บักแห้ง โอ้ยบ่เว้าเป็นตาย้านแท้
เออ ลูกมันนั่งห่วย
เออ
เอ้ยลมผมนี่ลูกกูจะ
บาดมันลมมันก็สิขยมได้รถดำเนาะ
ยกที่ เออ
ครับ
มันสิสั่นจังได
รถลากที่เขียวแม่นี่นี่
บาดรถลาก
โอ
หัวลากนี่แม่เนี่ย
้ห้าสองศูนย์
แห้งหนักเออ
หันละหาของศูนย์นี่แหละ มันบอกมันหันเลย
อืม
ลมพัดก็มาสิติงเนาะมันหนักเนาะ
วันนี้ก็เลย บอกที่ยายฟัง
อืม
หมอหล่ออยู่
เออ
อืม
เขาเจ้าก็บ่เอาเด้
อืม
บอกเขาเจ้าฟัง
เพิ่นอยากแสดงว่าอันเพิ่นตายแล้วเพิ่นอยากบอกเลข
บอกเลย
เพิ่นสิว่าบอกเลขน้าตุ๋ยก็น่าเฮาบ่จักเนาะ
งวดก้อนนี่มันมันตายเนาะ
อืม
อายุมันสามเจ็ดปี
โอ
ปาด
้
เจ้าคือบ่เว้าสามเจ็ดเต็มเต็มเออ
หากันไม่เจอ ครับ
ปาดหากันบ่เจอ
อันนี้คืองวดก่อนนะครับน้องน้าตุ๋ยเล่าให้ฟังครับ
บัดนี้เป็นจังได
มันนี่ก็ฝันเกี่ยวอีนางน้อยมันตายแล้วล่ะ
งวดนี้ นางน้อยนี่เป็นไผ
เนี่ยก็มูลแหม
เป็นญาติกัน
เป็นญาติ
ญาตินี่ละแต่ว่ามันจะไม่
อืม แต่ตายแล้ว
ตายแล้วมันนี่มันนั่งแบบกันประบิดมันนั่งตักหน้า
อืม
ประบิดนั่งหน้านี้ประบิด
อืม
อืม
เอ้ามาหยังว่า
อืม
หน้าว่าจะมารอรับผู้สาวว่าซั่นเด้ผู้สาวอีนางน้อยบัดนี้
อืม
อืม
เอาอีนางน้อยให้ละว่าให้ว่าให้หลาน
อืม
อืม
มันบ่ปากคนตายเนาะ
อืม
เฒ่าวันมันนางเป่งเอิกโฮบัดนี้เฒ่าวัน
อืม
ประบิด
อืม
โอ้ประบิดเป็นนางเป่งเอิกยังได้ประบิดนี่ว่า
นั่งเต็งเอิกเพราะ
ตั้ง
น้าตุ๋ยเนี่ย
เออนั่งเป่งเอิกโฮเนี่ย
น้าตุ๋ยอายุจักปีค่ะ
ก็หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดปี
หกสิบเอ็ดปียังว่าปัญหามันนี่ยังน้อยว่าบอกเลขนี่มันมันก็บ่บอกเลขมันมัน
อายุเล่า
มันย่างผ่านหน้าซื่อ
อายุเล่าตัว
อืม
อายุมันก็หาสิบแปดปี
ห้าสิบแปด
ของอุทัยพวกละ
อืมคือคนที่เสียนี่อายุห้าสิบแปดปีน้าตุ๋ยคิดว่าสิเป็นอายุป่ะ
ห้าสิบแปดปี อืม ก็สงสัยอายุว่ะ
นักบ่บอกเลขว่ายัง
อืม
บ่ <coughs> บ่บอก
เอาที่ที่ ที่ที่ว่าจะมาสร้างบ้านนี่คืออะไรครับ
มันสิมาเฮ็ดบ้านหลังของตู่ตัว
แบบแบบแบบไหนครับผม
รับจ้างเฮ็ดเด้
โอ้ในในฝัน
ในฝันในฝัน
น้าตุ๋ยสิมาสร้างบ้านให้ในฝันบ่
บ่มันบ่เคยเฮ็ดบ้านโตนะมันจะมาเฮ็ดบ้านนำบ่ซั่นดอก
โอ
อื
เออค้วาม
ม
ฝันว่าคนที่ตายแล้วอ่ะมาทำบ้านให้
หมายมัน เออ เออมาเฮ็ดบ้านแล้วมันเคยมาเฮ็ดบ้านให้เบิ่งโตบ่มาเฮ็ดบ้านให้บ่เฮาว่านะ
เพิ่นมานี่บ่มาบ้านหนูนี่บ่
บ่บ่จักว่าบ้านหลังใดบ่ได้ว่าบ้านผู้ใดแต่ว่ามันมาในฝันในเขตนี้นะ
อืม
โอ้เพิ่นเคยมาเฮ็ดเรือนให้แฟนเพิ่น
อืม มีเช่นไอ้ตัว
เพิ่นก็เคยมาอยู่เดะ
ก็เลยมาเออเคยมา
แต่ว่าหันบ่ได้มาบ้านหนูดอก
บ่บ่ได้มาบ่เป็นบ้านนะเฮา
บ้านเพิ่น
อืม
ก็สิว่าอายุบ่น้าตุ๋ยห้าแปดห้าเก้าย่างห้าเก้า
มีเสียงอายุ ลองเบิ่ง
แล้วห้าสิบแปดเลยบ่ค่ะ
นั่น ห้าสิบแปด
เต็มเลย
ห้าแปดปี
ย่างห้าเก้า
ย่างหาเก้า
อืม
หาแปดได้คืออยู่
คือเพิ่นเสียอะไรจักปีฮะ
ยังหน่อยมันสี่ปีหรือบ่
เสียอะไรสี่ปีแล้วเด้เนาะ
สี่ปีแล้ว
เพิ่นตอนเพิ่นตายนะอายุห้าสิบแปดย่างห้าสิบเก้า
วัวมันไต่ไหมเนาะ
อืม
มันกบมาให้หน้า กบตัวบักไง
ฝันน่ะ
เออ แต่มันไต่ไหมพุ่นน่ะ
อืมเพิ่นอยากให้น้าตุ๋ยได้เด้
เอาอันตุ้ยตุ้ยกบประสันบ่าโอ้ยกูบ่เอากบวางที่
อืม
มันก็มาออกกันเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าบ่ หมด แต่มันไต่ไหมพุ่นน่ะ นี่แหละ
อืมชุดนั้นเคยออกหนึ่งเก้า
ออกหนึ่งเก้าเลขสุดสุดมันไต่ไหมนะ
งวดนี้บ่เอาหยังมาให้
อืมนี่มีอย่าง
สิมาตัวเก่าบ่ หนึ่งเก้าคือเก่าบ่
มันกลับมาหันหน้ามาผันสองเทีย
ฟัน
สอง สองเทียเลี้ยนมันเด้อ
สองเที่ยเรียงกัน
เลี้ยงขึ้นมันเด้อ
โอ้บ่แม่นเพิ่นสิให้เลขเจ้าบ่ซั่น
ยังว่ามันบ่บอกเลยตัวใดว่ามันมาสองขึ้นมันได้ยังไง
อืม
อืมมานั่งทับหน้าอก
มาสอง บ่มันแล่นมันย่างมาพันน่ะ
อืม
มันบ่ได้มาทับห้องดอก เออ
สองคืนเรียงกันหน่อย
ผ่านน่ะ มาสองขึ้นเรียงกัน
หรือสิเป็นอายุเราบ่เราเคยให้โชคน้าตุ๋ยเด้
อายุ
แกเคยให้โชคตัวไหนครับน้าตุ๋ย
อันเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเก้า
อืม
ที่ฝันเห็นแกเนี่ยนะ
อืม
นี่เลยเอาสำคัญเลยนะฮะ
เก้าหนึ่งเลขเก้า
หรือสิขึ้นมาอีก
มันขึ้นมาสองเทียยี่เก้าสองบ่
อืมขึ้นมาสองครั้ง
อืมเก้าหนึ่งเก้าสอง
เออ ตายก็ศูนย์อยู่แล้วเก้าอยู่แล้วบ่ล่ะ
อืม
อืม แสดงว่าเพื่อนนี่อยากให้น้าตุ๋ยได้มีเงินเนาะเพิ่นเห็นน้าตุ๋ยลำบากติ
มันเด้ เออ มันเลยมันยางผ่านผ่านหนาสองเทีย
อืม
สองขึ้นเรียงกันเลย
อืม
นั่นล่ะแล้วก็ตีปัญหาเอามันบ่ได้บอกเลข
อายุ
ตะเลข
อืม
เท่านั้นแล้วน้าตุ๋ย
อายุมันกับ กับ ว่ามันตายไหมเนี่ยมันบอกเก้าหนึ่งนั่นเท่านั้น
อืม
นั่นแหละ
น่าจะเป็นเก้าหนึ่งฮะ
อืมเดี๋ยวต้องถามน้าตุ๋ยก่อนว่าถ้าน้าตุ๋ยฝันแบบนี้น้าตุ๋ยจะตีเป็นตัวไหนครับผมต้องให้คนฝัน ถ้าเป็นน้าตุ๋ยตีนะครับ
ก็จะตีอายุมันแล้ว
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุห้าสิบแปดปีไป
ห้าสิบแปดย่างห้าสิบเก้า
เออย่างห้าสิบเก้าเท่านั้น
อืมย่างห้าสิบเก้า
อืม
อันตุ้มยี่
อายุก็บ่ทันหลายเนาะเพิ่
ตุ้ม
ครับ
นตายก็ได้
ยี่ซื้อนะ
ครับ
อืม
นักอื่นกับบ่นั่นนี่กัน
ครับเก้าหนึ่งเคยออก
เก้าหนึ่งมันเคยออก
เคยมาบอกแค่หนึ่ง
อืม
แล้วก็อายุของน้าตุ๋ย
อืมเอาสี่ตัวเดี๋ยวไป
อ่า
หกสิบเอ็ดบ่
ครับ
หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดปี
อืมครับ ให้มันกระชับลงนะครับเนาะ
อื
เอาเท่านี้แหละ
ม
ครับผม
ค่ะ
เอาสี่ตัวนี่ละลองมึงตีปัญหาเอา
ที่โตเนาะ
แต่มา
ค่ะ
ฝันเนี่ยสองคืนซ้อน
ที่เขาบ่ได้เออเขาบ่ได้บอกเป็นตัว
ครับ
มันมีแนวแพ้เขาอยู่เขาบอกเป็นตัว
ครับผมครับเอาก็ขอบคุณ
เขาไปเขาตีปัญหาเอา
ครับ ขอบคุณน้าตุ๋ยครับผมสำหรับแนวทางนะครับเนาะ ครับขอบคุณครับ กับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของน้าตุ๋ยนะครับ เอฟ ซี ครับผม สัมภาษณ์คุยกันตั้งแต่เช้าเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผมคือ หลานที่เสียชีวิตไปนะครับ หรือว่าน้องเนี่ยฮะที่เสียชีวิตไป นะครับ กลับมาบอกเลขนะครับสองคืนซ้อนเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผมน้าตุ๋ยก็ตีเป็นอายุของผู้ที่เสียนะครับผมอายุห้าสิบแปดย่างห้าสิบเก้านะครับแล้วก็ส่วนอายุของน้าตุ๋ยก็คือหกสิบเอ็ดย่างหกสิบสองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดฝันฝันเห็นคนเนี้ยที่เสียเนี่ยนะครับผมส่วนมากจะเป็น เก้าหนึ่ง หรือ เก้าสอง นะครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องลองพิจารณาดูนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมแนวทางมีความเสี่ยงนะครับเป็นความฝันนะครับแต่ว่าฝันแม่นนะครับผมสำหรับแนวทางเซียนตุ๋ยหรือน้าตุ๋ยนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ